สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเสี่ยน้อยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องอาเสี่ยน้อยกันอีกแล้วนะครับ จากการที่ห่างหายไปนานนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้กลับมากันอีกแล้ว คือตอนนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆนะครับ อาจจะต้อง 18 บวกหน่อยนะครับน้องๆหนูๆห้ามไปทำตามนะครับ คือตอนนี้กระท่อมของประเทศไทยนะครับ ถูกกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราก็เลยจัดครับผมน้ำกระท่อมนะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่เคยกินมาก่อนนะแต่ว่าคือสีมันก็เหมือนน้ำชาปกตินะครับ
Okay.
และนอกจากที่เราจะกินน้ำกระท่อมปกติ เราก็มีน้ำที่จะมาผสมอีกด้วยนะครับผมนี่คือน้ำสีดำที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือน้ำอะไรนะครับผมและนี่ก็คือน้ำชานะครับ ซึ่งเป็นน้ำชาปกติ
Okay.
และนี่ก็คือน้ำ ชามะนาวไม่ใช่ น้ำ อะไร ชาที่ผสมน้ำผึ้งมะนาวโอเคนะครับโอเค เรามาดูเลยนะครับว่า น้ำกระท่อมเนี่ยจะเป็นรสชาติยังไงไปดูกันเลยไป ก่อนแรกเว้ยเพื่อนๆเราจะมาลองกินแบบปกติดูก่อนนะเราไม่ได้โฆษณาอะไรสักอย่างเพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ ลองกินก่อนเลย ปึ๊บตอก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  ปึ๊บ แต่กิน นี่ขนลุกเลยเอาใหม่ใหม่ เฮ้ยมันหวานนะเพื่อน อู้ อือหือ เป็นแบบเฮ้ยอธิบายไม่ถูกแบบมัน เขาบอกสรรพคุณของกระท่อมนะครับ ก็คือกินแล้วถ้ามันเจอแดดมันจะสู้แดดเว้ยมันจะทำงานแบบ แข่งขันอ่ะแต่ว่าถ้ามันเจอฝนปุ๊บมันจะเหี่ยวเฉาทันที คือแนะนำนะครับว่าอย่าไปกินเยอะอย่าไปกินจนติดนะลองชิมอีกทีนึงแต่เมื่อกี้ไปนิดนึงขนลุกเลยทุกคน ถามว่ามันได้ไหมมันอารมณ์แบบคล้ายๆน้ำอ้อยอ่ะมันหวานนิดนึง โอเคเรามาเริ่มก่อนเอาแค่นี้รู้สึกว่าจะยากนี่เราจะเอาอันนี้ครับมาผสมนั่นก็คือชา น้ำผึ้งมะนาวโอเคนะไปลองดูจะเป็นรสชาติไง เดี๋ยวล้างปากก่อน เอาเทไปนิดนึงนะ จะอร่อยไหมลองดูนะครับ แค่คือแบบกลิ่นมันก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> แต่อันนี้ก็พอกินได้นะครับสำหรับน้ำผึ้งมะนาว ก็รสชาติคือมันยังเหม็นเขียวอ่ะเหม็นเขียวใบอยู่แต่ว่า
Okay.
รสชาติมันก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะ ต่อมาครับผมอันที่สองเดี๋ยวผมเทอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เท เอาเท่านี้แล้วกันปึ๊บ น้ำสีดำครับ นี่น้ำสีดำ ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรฝาสีดำขนาดนี้มีเสียงซูซ่าซูซ่าด้วยผมจะไม่โฆษณาเพราะว่าเขายังไม่จ่ายโอเคลองดู ผมเน้นย้ำอย่างหนึ่งก็คือห้ามผสมกับของที่มึนเมานะครับเพราะว่ามัน ไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็ยังไม่ถูกกฎหมายคือเขาไม่ให้ผสมของที่มึนเมาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้พวกน้ำโออิชิหรือว่าน้ำอะไรต่างๆเนี่ยผสมได้ปกติครับ แต่ว่าแนะนำก็กินในปริมาณที่พอเหมาะนะเพราะว่าตอนนี้แบบ อ๋อไม่ไหว ทำไมก็ไม่รู้อะตอนนี้เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> คือนั่นแหละโอเคเอาใหม่อันนี้เป็นน้ำสีดำนะครับลองดู ความ เดี๋ยว สำหรับน้ำสีดำนะครับความ รสชาติของมันก็คือไปเป็นทางน้ำสีดำเลยแต่ว่าก็ยังมีความ เหม็นเขียวของใบกระท่อมอยู่แต่รสชาติถามว่ากินได้ไหมก็ยังพอกินได้นะรสชาติโอเคอยู่สามารถกินได้ แล้วไม่กินดีกว่า ขอโทษขอโทษ โอเค ต่อไปเลย อันนี้เป็น ชา จะไหวไหมเนี่ย นี่ยังไม่ถึงหมดขวดคือแบบกินนิดนึงมันก็ ถามว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในห้องเนาะเลยอาจจะแบบ มึนๆนิดนึงแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นไม่มีตะกอนไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นชาธรรมดาชาปกตินะ ที่เราจะผสมลงไป ปึ๊บเนี่ย อัตราส่วนไม่ต้อง เทใส่อย่างเดียว พร้อม คือทุกคนชานี่ไม่ได้เลยอ่ะ คือมันแล้วแต่คนชอบนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากินได้หรือเปล่า โอเคทุกคน หลังจากที่เราลองชิมไปหลายๆแบบแล้วเราจะมาลองกิน น้ำทั้งขวดดูว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เรากินไปเสร็จแล้ว reaction จะเกิดอะไรขึ้นโอเค เปิดใหม่ๆเลยนะดู นี่เปิดดู กินทีเดียวเลยพร้อม3เดี๋ยวผมว่า ผมต้องเทอะไรประกอบไปหน่อยแล้วกันคือแบบถ้ากินแบบกลัวไม่ไหวว่ะ ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ขอน้ำสีดำประกอบกันนะ เฮ้ยมันเหม็นเขียวมากทุกคนไม่ไหว เอาพร้อม เลยครับ คือแบบน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่าตอนนี้แบบ อาจจะเป็นเพราะมันมืดอะเริ่มพูดยางๆแล้วอ่ะน้องๆคือมัน อธิบายไม่ถูกอ่ะมันเป็นแบบ อะไรแบบนี้ทุกคนเฮ้ย มันได้อยู่นะคือแบบความรู้สึกมันให้อารมณ์เหมือนแบบ ถามว่าตอนนี้เมาไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้กินเยอะนะทุกคนมันแบบกินนิดเดียวอ่ะคือว่า มันสุดยอดเหมือนกันนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วผมจะมาทำคลิปที่มีสาระแบบนี้อีกนะคือแบบตอนนี้ก็พยายามที่จะกินให้หมด อย่างที่ว่าผมจะลองเอาอีกสักอึบ กั้นใจกินให้มันหมด พร้อมเลยปิดจมูกกัน รู้สึกว่าจะเมาอ่ะ คือแบบมัน คือรสชาติมันโอเคนะมันคล้ายๆแบบเหมือนอะไรนะ น้ำอ้อยอ่ะ คล้ายๆน้ำอ้อยเลยนะแต่ว่า คือมันแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรมันเหม็นเขียวอ่ะกินเข้าไปแล้วมันแบบมีกลิ่นนิดนึง